เอาละค่ะจากเรื่องของผู้ประกอบการในธุรกิจเครื่องนุ่งห่มนะคะเราไปดูผู้ประกอบการที่อยู่ในตลาดวัสดุก่อสร้างกันบ้างนะคะก็ต้องไปดูกันละค่ะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ทิศทางของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ภาพรวมในบ้านเรานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าประเมินในภาพรวมก็ยังคงมีมุมมองในเชิงบวกนะคะว่ายังจะสามารถเติบโตได้แต่ว่าในส่วนของตลาดวัสดุก่อสร้างจะเติบโตตามมากน้อยแค่ไหนนะคะมีความคิดเห็นจากท่านรองกรรมการผู้จัดการสายงานการขายและก็การตลาดบริษัท ที่ผลิตกระเบื้องตราเพชรนะคะ DRT ค่ะได้บอกนะคะว่าตลาดวัสดุก่อสร้างปี ห้าหก นั้นเนี่ยในภาพรวมยังถือว่ามีทิศทางการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะโดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากนโยบายการลงทุนของภาครัฐค่ะประกอบกับการที่ผู้ประกอบการธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยังคงมีการลงทุนในโครงการที่อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในต่างจังหวัดค่ะซึ่งในปี ห้าหก นะคะก็คาดว่าจะมีผู้ประกอบการรายใหญ่หลายรายหันไปลงทุนโครงการบ้านจัดสรรและก็คอนโดมิเนียมเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะซึ่งก็น่าจะเป็นการส่งผลดีต่อการขยายตัวของสินค้าในกลุ่มวัสดุก่อสร้างสำหรับกลุ่มกระเบื้องนะคะหลังจากที่ ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้นั้นเติบโตก็เชื่อว่ากลุ่มของกระเบื้องหลังคาคอนกรีตและกลุ่มไม้สังเคราะห์นะคะน่าจะมีตัวเลขการเติบโตสูงเป็นตัวเลขสองหลักเลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านของรองกรรมการผู้จัดการสายการขายและการตลาดของบริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรจำกัดมหาชนคุณสาธิตสุดบรรทัดค่ะก็ยังบอกนะคะว่าการเติบโตและการขยายตัวของผู้ประกอบการห้างค้าปลีกวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่หรือที่เราเรียกกันว่า Modern Trade นะคะที่ลงทุนขยายสาขาใหม่ในต่างจังหวัดนั้นมีมากขึ้นเพื่อรองรับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เลือกซื้อสินค้าผ่านช่องทางดังกล่าวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ทำให้มีโอกาสในการทำตลาดค่ะเพื่อผลักดันยอดขายซึ่งจะเห็นได้ว่าในปีที่ผ่านมานะคะยอดขายผ่าน Modern Trade ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าประมาณสามร้อยล้านบาทก็มาจากที่ทางช่องทางนี้แหละค่ะโดยยอดขายกว่าสองร้อยห้าสิบล้านบาทนะคะมาจากไทยวัสดุจากก่อนหน้านี้ยอดขายผ่าน Modern Trade จะมีสัดส่วนเพียง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ว่าในปีที่ผ่านมาก็เรียกว่าเติบโตเพิ่มขึ้นจากช่องทาง Modern Trade นั่นเองนะคะทั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการรองรับการเติบโตและการบริหารจัดการต้นทุนในเรื่องของการขนส่งสินค้าและการเพิ่มบริการให้กับลูกค้าในต่างจังหวัดรวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตค่ะปีนี้ได้เตรียมงบลงทุนนะคะกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทโดยเป็นงบลงทุนต่อเนื่องในปีที่ผ่านมาประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะที่เหลือเป็นงบลงทุนใหม่ในปีนี้ค่ะรวมถึงโครงการก่อสร้างโรงงานและคลังสินค้าขนาดใหญ่บนเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่ในจังหวัดขอนแก่นโดยจะใช้งบลงทุนประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทนะคะซึ่งจะมีการค่ะซึ่งจะมีการย้ายลายการผลิตหลังคาคอนกรีตหนึ่งลายที่อยู่ในจังหวัดสระบุรีไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะทางบริษัทเตรียมจะผลักดันผลิตภัณฑ์อิฐมวลเบานะคะเข้ามาทำตลาดหลังจากคาดว่าโรงงานที่สระบุรีจะก่อสร้างแล้วเสร็จในช่วงกลางปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นี้ด้วยนะคะเรามีเสียงของคุณสาธิตสุดบรรทัดรองกรรมการผู้จัดการสายการขายและการตลาดบริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรจำกัดมหาชนลองไปฟังเสียงของท่านกันค่ะ
ในปี ห้าหก นะครับภาพที่เห็นค่อนข้างชัดก็คือว่าการเติบโตนะครับในการก่อสร้างนะครับมั่นใจว่าในปีนี้มีการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับจากที่จะเห็นว่าอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ๆนะครับจะลุกไปต่างจังหวัดนะครับเหตุผลก็คงมีอยู่ว่าหนึ่งวันนี้เองนโยบายของรัฐนะครับที่มี อัตราค่าแรงจ้างแรงงานที่ปรับตัวขึ้นนะครับสองเนี่ยในต่างจังหวัดเองเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้ก็คือศักยภาพนะครับในการที่ที่อยู่อาศัย นะครับแล้วก็โดยเฉพาะนโยบายของรัฐเรื่องบ้านหลังแรกด้วยนะครับ ประกอบกับการเปิดอาเซียนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการการก่อสร้างในต่างจังหวัดกับแบรนด์ของอสังหาที่มีมีน่าเชื่อถือเนี่ยก็ทำให้การเติบโตในต่างจังหวัดค่อนข้างสูงขึ้นครับในแง่ของเพื่อนบ้านนะครับอาเซียนสิบประเทศเนี่ย เราก็ขายไปแล้วนะครับในต่างประเทศประมาณ เจ็ดถึงแปด ประเทศในอดีต ลูกค้าเองเนี่ยหรือผู้บริโภคเนี่ยรู้จักรับรู้แบรนด์เราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการการเปิด อาเซียนเข้ามาเนี่ยนะครับในภาพหนึ่งก็คือหนึ่งเกิดการเปิดเสรีสองเนี่ยการเข้ามาซื้อสินค้าในมุมของเราก็คงมองว่ามีการซื้อสินค้าของแบรนด์เนี่ยใช้มากขึ้นแน่นอนนะครับจากที่รู้จักมาแล้วแต่ก็คงจะต้องไปบริหารกันครับในแง่ของราคาสินค้าที่ขายในประเทศนะครับปัจจุบันเนี่ยเราขายราคาสินค้าในประเทศเนี่ยจะสูงกว่าต่างประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะนะคะก็ถือว่าติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะคะในเรื่องของการไปขยายตลาดในต่างจังหวัดนะคะเพราะว่าการไปสร้างบ้านจัดสรรแล้วก็คอนโดมิเนียมในต่างจังหวัดตอนนี้ก็จะเห็นว่าเมืองใหญ่ๆนะคะอย่างเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตขอนแก่นเนี่ยนะคะก็มีแบรนด์ใหญ่ๆที่อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็เริ่มไปขยับขยายตลาดในทางฝากฝั่งของต่างจังหวัดมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยตลาดวัสดุก่อสร้างเองก็ต้องมีการขยายตัวตามไปด้วยนะคะผู้ประกอบการที่อยู่ในธุรกิจนี้อย่างทางด้านของแบรนด์กระเบื้องตราเพชรเองเนี่ยก็มีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างมากมายหลากหลายนะคะมีผลิตภัณฑ์ในลายต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะคะก็คงจะต้องไปดูแลค่ะว่าตลาดปีนี้นั้นจะเติบโตตามทิศทางของตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่จะได้รับการผลักดันหรือว่าสนับสนุนจากภาครัฐมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าก็คาดการณ์กันว่าจะเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่น่าสนใจนะคะที่วันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ